มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดตัวพี่ชายน้องมายู ไม่คิดว่าหล่อระดับพระเอกค่ะ ห่วงลูกสาวมากเป็นนัมเบอร์วันนะคะสำหรับพิธีกรหนุ่มกรรชัย เพราะต้องบอกเลยนะคะว่านับวันน้องมายู ยิ่งโตก็ยิ่งสวย เป็นสาวแล้วก็ออร่าจับฉายแววซุปตาสุดๆค่ะ ซึ่งป๊าป๊าหนุ่มเองก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าพอมีลูกสาวมันก็ต้องคิดเยอะ กลัวลูกไปเจอผู้ชายอย่างเราด้วย ฟีลลิ่งของการมีลูกสาวก็จะห่วงนะ กลัวไปเจอคนเจ้าชู้ แต่ว่าเราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรกับชีวิตได้มากมายนัก ก็ได้แค่เตือนเท่านั้น ล่าสุดนะคะทำเอาทวิตเตอร์แทบแตกค่ะเมื่อคุณหนุ่มกรรชัยเปิดตัวพี่ชายคนใหม่ของมายู เขาก็คือคณาวุฒิกำเนิดพลอย งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาเพราะว่าหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ พระเอกช่องสามค่ะ หนุ่มกลัฟคณาวุฒินั่นเองค่ะ แฟนๆต่างดีอกดีใจกันเพียบนะคะ ที่เห็นพี่หนุ่มให้ความรักความเอ็นดูกับหนุ่มกลัฟคนนี้ ต่างเฝ้ารอที่จะเห็นทั้งคู่ร่วมงานกันอีกสักครั้งค่ะ หนุ่มกรรชัยเปิดตัวพี่ชายน้องมายู อย่างไรก็ตามนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อที่ดูแลบุตรสาวได้น่ารักมากๆนะคะ ชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลาฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ